พิวเชื่อว่าทุกคนนะเคยได้ยินว่าให้รักตัวเองรักตัวเอง แต่ทุกคนรู้ปะว่ารักตัวเองจริงๆอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการรักตัวเองอ่ะมันคือการเห็นแก่ตัว หรือว่าเป็นการที่ไม่สนใจใครเลย หรือบางครั้งเราอาจจะคิดว่าการรักตัวเองมันคือการซื้อของแพงๆให้ตัวเอง ซึ่งก็ไม่ผิด เพราะว่าการที่เราซื้อของแพงๆให้ตัวเองอ่ะมันก็เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเอง แต่พิวจะบอกว่าอะไรเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนเลย ทุกคนลองสังเกตดู คือบางครั้งอะเราซื้อของให้ตัวเองให้รางวัลตัวเอง คือเรารู้สึกดีนะ แต่คือความรู้สึกดีนะนะ คือมันหายไปไวมากๆ แต่การที่เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองจริงๆอะมันจะต้องเกิดจากภายในของเราที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับความรักดีๆอะ ไม่ว่าจะเป็นความรักจากตัวเองหรือว่าเป็นความรักจากผู้อื่น แต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสมควรได้รับสิ่งดีๆ เราสมควรได้รับความรักที่ดี มันเป็นความรู้สึกจากข้างในของเราอะที่เราเชื่อจริงๆว่าต่อให้คนทุกคนบนโลกเนี้ยไม่รักเรา แต่เราก็ยังรักเราอยู่เสมอ แล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างตัวเราเองอยู่เสมอ เพราะคนที่จะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่เราเกิดจนถึงวันที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอ่ะ ก็มีเพียงแค่ตัวเราเอง ถูกปะ วันนี้นะคะพี่จะมาแชร์ แปด วิธีที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่ารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเห็นคุณค่าในตัวเองจริงๆ อย่างแรกเลยคือการยอมรับคำชม ซึ่งพิวมั่นใจว่าหลายๆคนเป็นที่บางครั้งเวลามีคนชมเรา แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ยไม่จริง พิวจะรู้สึกไม่เชื่อ พิวจะรู้สึกไม่เชื่อ แล้วพิวก็จะถามกลับไปว่าจริงปะ ทั้งที่จริงๆแล้วอะสิ่งที่เราควรจะทำอะมันก็คือแค่ขอบคุณค่ะ คือเราแค่พูดขอบคุณค่ะ ก็พอแล้ว เหมือนเรายอมรับคำชมนั้นจากคนอื่นด้วยความเต็มใจด้วยความจริงใจ พิวไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าความรู้สึกว่าอะไรอะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเหมือนเราอยากจะปฏิเสธคำชมนั้น ซึ่งบางครั้งอะคนอื่นเขามองเราเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าเราอะเหมือนไม่ได้มองเห็นข้อดีของตัวเองอะ เราก็เลยรู้สึกเหมือนเราอยากจะผลักไสคำชมตรงนั้นออกไป ตอนนี้สิ่งที่พิวทำอะก็คือพิวจะไม่ปฏิเสธคำชมแล้ว เวลามีคนมาชมพิว พิวก็จะรู้สึกว่าแบบเออพิวดีใจ แล้วพิวก็จะขอบคุณ คือแค่นี้เลย แค่พูดขอบคุณ แล้วก็ชมคนอื่นกลับ ถ้าทุกคนกำลังงงว่า เอ้ย แล้วเราจะชมเขากลับยังไง คือจริงๆอ่ะมันง่ายมาก คือถ้าสมมติเรารู้จักมองเห็นสิ่งดีๆในตัวของคนอื่นอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะชมคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเราเห็นข้อดีของเขา เราเห็นความสวยงามในแบบที่เขาเป็นอ่ะ ซึ่งคำชมที่เราชมเขากลับไปมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เวอร์วังหรืออะไรเลย อาจจะแค่เฮ้ยวันนี้รองเท้าสวยจังเลย เฮ้ยวันนี้เสื้อสวยจังเลย เฮ้ยวันนี้ผิวดีจังเลย วันนี้แต่งหน้าสวยจังเลย คือคำชมเหล่านี้คือพิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จริงใจอ่ะ คือพิวรู้สึกว่าอะไรเหล่านี้มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถ make my day คนอื่นได้มากๆ พิวรู้สึกว่าการพูดสิ่งดีๆเหล่านี้กับคนอื่นให้เป็นนิสัยอ่ะ พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ positive energy มากๆอ่ะ มันเหมือนเราส่งพลังงานดีๆให้คนอื่น แล้วคนอื่นๆเขาก็ส่งพลังงานดีๆให้กับเรา มันเหมือน give and take อะ แต่มันเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่เราทุกคนสมควรได้รับ อย่างที่สองคือการถามตัวเองด้วยคำถามเชิงบวก สมมุติว่าทุกคนอะส่องกระจกอยู่ แล้วทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมวันนี้หน้าโทรมจังเลยอะอ่ะถ้าทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นคำถามที่ negative ถูกปะทำไมหน้าโทรมจังเลย เราทุกครั้งที่เราได้ยินคำถามนี้ปุ๊บ เราก็จะสังเกตตัวเองในกระจกแล้วว่า เอ้ยมันมีตรงไหนที่โทรมบ้าง เฮ้ยใต้ตา เฮ้ยสิว รอยด่างดำ จุดด่างดำ เนี่ย คือมันก็จะตามมาหมดเลยว่าอะไรคือหนึ่งสองสามสี่ที่ทำให้วันเนี้ยหน้าของเราโทรม แต่ถ้าทุกคนเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นตั้งคำถามกับตัวเองเชิงบวก ทุกคนมองตัวเองในกระจกแล้วทุกคนก็ถามตัวเองว่า เฮ้ยวันนี้ทำไมน่ารักจังเลย เฮ้ยวันนี้ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลย เห็นปะคือมันแค่เปลี่ยนคำถามที่เราถามกับตัวเองอะสิ่งเนี้ยมันจะทำให้สมองของเราอะหาสิ่งดีๆในตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่หาสิ่งแย่ๆในตัวของเราเอง แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็น เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี อย่างที่พี่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ถ้าทุกคนถามตัวเองว่า เฮ้ยวันนี้ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลย ทำไมวันนี้น่ารักจังเลย คำตอบทุกคนมันก็จะมาละ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง วันนี้ตั้งใจเตรียมผิวก่อนแต่งหน้า สอง เมื่อวานนอนไว สาม เมื่อเช้าไปออกกำลังกายมา เห็นปะ พอเราตั้งคำถามที่ดีกับตัวเองอะ คำตอบที่มันตามมา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ มัน มัน make sense อะ ในสมองของเราอะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอะตั้งคำถามที่ดีกับตัวเอง เราก็จะหาสิ่งดีๆเพื่อมา support คำตอบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งคำถามเชิงลบกับตัวเอง สมองของเราก็จะหาเหตุผลลบๆมา support คำถามนั้น ดังนั้นถ้าเกิดทุกคนเลือกได้อะ ทุกคนจะตั้งคำถามเชิงลบกับตัวเองทำไม เปลี่ยนจากว่าทำไมวันนี้หน้าโทรมจังเลย ทำไมวันนี้อ้วนจังเลย เปลี่ยนมาเป็นทำไมวันนี้แต่งหน้าน่ารักจังเลย ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย คือแค่นี้เลย แล้วทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนอะรักตัวเองมากขึ้นมากๆ อย่างที่สามคือการยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่น คือพิวไม่รู้นะว่าใครเป็นไหม แต่เมื่อก่อนอะพิวเป็นคนที่เวลามีคนอยากจะช่วยเหลือพิวอะพิวจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ คือไม่ว่าจะด้วยความเกรงใจ ไม่ว่าจะด้วยอีโก้ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ พิวจะรู้สึกว่า ไม่เอาอะเดี๋ยวทำเองดีกว่า แบบนี้ตลอด แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่พิวเปลี่ยนนะคะ คือถ้าเกิดสมมติมีคนที่เขาต้องการจะช่วยเหลือพิว ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่เขาขับแท็กซี่ แล้วเขาต้องการจะช่วยเรายกกระเป๋าลงอย่างเงี้ย พิวก็จะแค่ขอบคุณค่ะ แล้วคือเราขอบคุณเขาด้วยความจริงใจอะ คือบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องปฏิเสธความหวังดีของคนอื่นเสมอไป นอกจากว่าเรารู้สึกได้จริงๆว่ามันไม่ใช่ความหวังดีอะเราอาจจะปฏิเสธไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความหวังดีจากคนอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำให้เราจริงๆอะ พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆอะ เวลาที่เราขอบคุณเขาแค่นั้นเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ <laughs> บางครั้งพิวแบบถามเพื่อนว่าเอ้ยเอาขนมอันนี้ไหมเดี๋ยวซื้อให้ แล้วเพื่อนก็บอกพิวว่าเฮ้ยขอบคุณนะ คือพิวก็รู้สึกว่าแค่นี้พิวก็ดีใจแล้วอะ คือมันไม่ได้จำเป็นว่าเพื่อนจะต้องมาเกรงใจพิวหรืออะไร แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเขาเราอยากจะให้เขาอะ แล้วเขาแค่ตอบเรากลับมาว่าเอ้ยขอบคุณนะ แบบเออเขาดีใจที่เขาได้รับขนมอันเนี้ยจากเราอะ พิวก็รู้สึกว่าพิว ดีใจมากๆแล้ว ดังนั้นสิ่งที่พีลต้องการจะบอกนะคะ ก็คือการที่มีคนคนหนึ่งเขาอยากจะช่วยเหลือเราอย่างจริงใจ หรือว่าเขาต้องการจะให้อะไรเราอย่างจริงใจอะ เราก็แค่ขอบคุณแค่นั้นเลย มันจะทำให้คนให้อะเขารู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วมันก็จะทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอะคู่ควรกับสิ่งดีๆ คู่ควรกับความรักดีๆจากคนอื่น อย่างที่สี่คือการไม่ negative self talk หรือว่าไม่พูดตำหนิตัวเอง สมมุติเราทำอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็พูดออกมาแบบอัตโนมัติเลยว่า โอ๊ย โง่อีกแล้ว ทุกคนเก็ตป่ะว่าคำพูดอะไรแบบเนี้ย บางครั้งมันออกมาโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจเลย ต่อไปเนี้ยเวลาที่ทุกคนทำผิดพลาดหรือว่ารู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ ให้ทุกคนเปลี่ยนใหม่ จากอุ๊ย โง่จัง กลายเป็น อุ๊ย ผิดอีกแล้ว เดี๋ยวลองทำใหม่สิ คือแค่ทุกคนเปลี่ยนคำพูดนิดเดียวอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการพูดจากับตัวเองดีๆแล้วอ่ะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องตำหนิตัวเองเสมอไป แล้วการที่เราเลิกตำหนิตัวเอง หรือว่าเลิกว่าตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นมากๆ ทุกคนคิดดูเวลาทุกคนพูดกับคนอื่นอ่ะ สมมติว่าเขาเป็นคนที่เรารักมากแบบพ่อแม่หรือเพื่อนอย่างเงี้ย ทุกคนจะไปตำหนิว่าเขาโง่ปะ ทุกคนจะไปตำหนิว่าเขาน่าเกลียดหรือว่าเขานิสัยไม่ดีปะ คือก็ไม่อ่ะ คือเราจะไม่พูดคำพูดแบบเนี้ยกับคนที่เรารัก เอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่นะ เอ้ยไม่เป็นไรดีแล้ว คือเราก็จะพูดในเชิงที่เราให้กำลังใจเขาถูกปะ ดังนั้นถ้าเกิดทุกคนคิดว่าทุกคนกำลังจะตำหนิตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พี่อยากให้ทุกคนเปลี่ยนใหม่เป็นคำที่ให้กำลังใจตัวเองแทน อย่างที่ห้านะคะ ใช้คำว่า I am กับอะไรบางอย่างที่มันเป็นแง่บวก อะไรหลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันก็คือการที่เราอะพูดว่าเราคือคนแบบไหน เราเป็นคนยังไง ยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นคนรักสุขภาพ ฉันเป็นคนชอบออกกำลังกาย ฉันเป็นคนน่ารัก อ่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนพูดแบบเนี้ย ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนเป็นคนแบบนั้นจริงๆ ก็คือการที่เราอะพูดว่าฉันจะออกกำลังกาย ฉันจะรักสุขภาพ ฉันจะเป็นคนน่ารัก คือคำว่าฉันจะ มันคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอะ คือไม่ว่าจะเชิงแกรมมาหรือว่าเชิงไหนก็แล้วแต่ สมองของเราอะจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เป็นคนคนนั้น เปลี่ยนใหม่เป็นคำว่าฉันเป็นคนชอบออกกำลังกาย ฉันเป็นคนรักสุขภาพ ฉันเป็นคนน่ารัก เนี่ยคือสมองของเราอะมันก็จะคิดละว่าเฮ้ยพฤติกรรมของคนที่ชอบออกกำลังกายมันเป็นยังไง พฤติกรรมของคนที่รักสุขภาพมันเป็นยังไง พฤติกรรมของคนที่น่ารักมันเป็นยังไง คือถ้าอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบที่ทุกคนเข้าใจเลยอะ ทุกคนไม่กินอาหารหมาเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนรู้ว่าทุกคนเป็นคน ถูกปะ ดังนั้นเราก็จะไม่กินอาหารหมา ก็ถูกแล้วเพราะเราเป็นคน อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกลับมาในชีวิตจริง เราเป็นคนรักสุขภาพ แล้วพฤติกรรมของคนรักสุขภาพอะคืออะไร เขาก็จะไม่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารมันๆทอดๆ ถูกปะ เพราะว่าเขารู้และเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนรักสุขภาพ มันก็เหมือนการที่เราอะเชื่อว่าเราเป็นคน เรารู้ว่าเราเป็นคน เราก็เลยไม่ไปกินอาหารนก อาหารแมว อาหารหมา คือมันแค่นั้นเลยในเชิงของสมอง ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่าทุกคนต้องการเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่พี่อยากให้ทุกคนใช้คำว่าฉันคือคนที่จุดๆๆไปเลย ไม่ใช่คำว่าฉันกำลังจะ จุดๆๆ เพราะว่าความมั่นคงแล้วความเชื่อที่มีต่อคำพูดนั้นน่ะมันต่างกันมากๆ อย่างที่หกคือการให้อภัยตัวเองในอดีต คือพิวมั่นใจว่ามันมีหลายๆครั้งที่เราทุกคนน่ะรู้สึกว่าเรารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายกับอะไรบางอย่างในอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถ move on จากอดีตนั้นได้ เพราะว่าเราอะยังไม่ได้ให้อภัยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราทำผิดต่อคนอื่น หรือว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นทำผิดต่อเรา พิวอยากให้ทุกคนน่ะให้อภัยเขาคนนั้นในอดีต คือพิวมั่นใจว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับใครหลายๆคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะสามารถให้อภัยเขาคนนั้นในอดีตของเราได้อะ มันจะทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือน ปล่อยวางอะ มันจะทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือน ปลดเป้หรือภาระที่หนักมากๆที่อยู่บนหลังเราออกไป แล้วมันจะทำให้ชีวิตของเราอะได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีความสุข อาจจะลองเขียน journal เขียนจดหมายถึงตัวเองในวัยเด็ก ไม่ว่าเด็กคนนั้นเขากำลังเผชิญอะไรก็แล้วแต่อยู่ หรือว่าเขียนจดหมายถึงคนบางคนที่เขาเคยทำผิดต่อเราในอดีต ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คือแค่เขียนในสมุดของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องส่งให้เขาจริงๆ เขียนหาตัวเองว่าฉันให้อภัยเธอนะสำหรับสิ่งที่เธอทำในตอนนั้น คือการให้อภัยตัวเองพิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนปลดล็อกปมในใจของเรา มากๆ ไม่ว่าจะกับตัวเองหรือว่ากับคนอื่น แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถทิ้งก้อนภาระหนักๆอันเนี้ยออกไปจากจิตใจของเราได้อะ พิวรู้สึกว่ามันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นมากๆ อย่างที่เจ็ดคือการทำสิ่งที่เราชอบตอนเด็กๆ พิวอยากให้ทุกคนลองนึกดูนะคะว่าตอนเด็กๆอะมันมีอะไรที่ทุกคนชอบทำบ้าง มันมีอะไรที่ทำให้ทุกคนมีความสุขบ้าง อย่างของพิวอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอะพิวชอบเล่นเปียโนพิวชอบเล่นดนตรี แล้วพิวก็ชอบอ่านหนังสือนิยายที่มันเป็นแฟนตาซีมากๆ แล้วไม่นานมาเนี้ยน่าจะประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว พิวอะเริ่มกลับไปอ่านหนังสือนิยายที่พิวชอบในวัยเด็ก แล้วทุกคนรู้ปะคือมันรู้สึกเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะมันเหมือนเราได้ connect กับ inner child ของตัวเองอะซึ่งมันเป็นอะไรที่พิวรู้สึกว่ามันดีมากๆมากๆมากๆ คือในบรรดาทุกข้อที่พิวจะพูดในวันนี้นะคะ ทุกคนไม่ทำข้อไหนก็คือไม่เป็นไร แต่พิวมั่นใจว่าข้อเนี้ยคือทำง่ายที่สุดแล้ว คือย้อนกลับไปทำสิ่งที่เราชอบในวัยเด็กอะมันเป็นอะไรที่พิวรู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่ ตอนนั้นมันให้ความสุขกับเราแบบไหนอะตอนเนี้ยมันก็ยังให้ความสุขกับเราแบบนั้นอยู่ มันเป็นอะไรที่พิวรู้สึกว่าพิวมีความสุขมากๆเวลาที่พิวได้กลับไปทำสิ่งเล็กๆ หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรในวัยเด็กที่พิวชอบอะแล้วการที่เรา reconnect กับ inner child ของเราอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสมควรได้รับความสุขแบบเนี้ยเหมือนในวัยเด็กที่เราเคยได้รับอะมันทำให้พิวรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมันมีความสุขมากเลยอะมัน มีความสุขได้มากกว่าที่เราคิดอีกเยอะเลยอะ คือไม่ว่าในแต่ละวันอะพิวเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหา พิวรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพิวได้ย้อนกลับไปทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่พิวเคยทำในวัยเด็กอะ มันจะทำให้พิวรู้สึกเหมือนพิวได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ อย่างที่แปดอย่างสุดท้ายคือการรักษาสัญญากับตัวเอง ทุกคนรู้ป่าวว่าการที่เรารักษาสัญญากับตัวเองอะ คือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเชื่อใจตัวเองได้ แล้วการรักษาสัญญากับตัวเองอะ คือมันไม่ได้มีอะไรยากเลย ถ้าสมมติเราบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นแปดโมง แล้วเราก็ตื่นแปดโมงจริงๆ หรือถ้าเราบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะนอนห้าทุ่ม แล้วเราก็นอนห้าทุ่มจริงๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราบอกตัวเองว่าเราจะไปออกกำลังกาย แล้วเราก็ไปออกกำลังกายจริงๆ คือมันแค่นี้เลย คือมันเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่เคยรักษาสัญญากับตัวเองเลย บอกจะตื่นแปดโมงแล้วก็ไม่ตื่นแปดโมง บอกจะไปออกกำลังกายแล้วก็ไม่ไปออกกำลังกาย อย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เราพูดแล้วเราทำตามสิ่งที่เราพูดอะ สมองของเรานะคะ มันจะหลั่งฮอร์โมนโดพามีนออกมา ซึ่งมันจะบันทึกว่าเราอะสามารถไว้ใจตัวเองได้ เราสามารถเชื่อใจตัวเองได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด แปด ข้อ ใครชอบข้อไหนก็สามารถเลือกไปทำกันได้นะคะ พิวมั่นใจว่าทุกข้อที่พิวพูดในวันเนี้ย คือมันจะเป็นสิ่งเล็กๆที่ทุกคนสามารถทำได้ แล้วมันก็จะทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าทุกคนรักตัวเองมากขึ้นมากๆแบบจริงๆ แล้วมันก็จะทำให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะคู่ควรกับความรักดีๆ เพราะว่าเราจะไม่คู่ควรกับความรักดีๆได้ยังไงอะ ในเมื่อเราปฏิบัติกับตัวเราเองดีขนาดเนี้ย มันจะทำให้เราไม่ได้ต้องการความรักจากคนอื่นมาเติมเต็มเราอะ เหมือนเรามีเต็มหนึ่งร้อย คนที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิตอะ ก็ควรจะเป็นคนที่เต็มหนึ่งร้อยเหมือนกัน ไม่ใช่แหว่งแหว่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาแย่งของเราไปอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าเรามี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปแย่งของคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นๆกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ fulfill ทั้งคู่ แต่พิวมั่นใจว่าการที่เรารักตัวเองแบบ fully หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอะ มันเหมือนไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการความรักจากคนอื่นนะ เออ ถ้าคนอื่นเขารักเราอะ มันก็ดี มันก็คือโบนัส แต่ถ้าเรารักตัวเองอะ มันคือ the ultimate self love ที่มันไม่มีใครสามารถมาแย่งไปจากเราได้อะ คือคนอื่นเขาจะไม่รักเรา หรือว่าเขาจะรักเรา มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่การที่เราจะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ให้สิ่งดีๆกับตัวเองอะ พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปร้องขอความรักเหล่านี้จากคนอื่นเลย แล้วการที่เรารักตัวเองจริงๆอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะคู่ควรกับความรักดีๆอะ มันไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้อะ เพราะว่าการที่เรารู้จักตัวเองมากพอ เรารักตัวเองมากพอ มันจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะมันคืออะไร แล้วเราควรจะรักตัวเองแบบไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกรักจริงๆ แล้วคนอื่นที่เขาเห็นเราปฏิบัติแบบนี้กับตัวเองอะ เขาก็จะปฏิบัติแบบนั้นกับเรา คือเราไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าเฮ้ยเธอจะต้องมารักฉันแบบนี้นะ เธอจะต้องมาดูแลฉันแบบนี้นะ คือยิ่งเราไปพูดมันเหมือนยิ่งเราไปสั่งเขาอะ แต่เราสามารถโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าเรารักตัวเองแบบนี้ได้ ด้วยการปฏิบัติดีๆกับตัวเอง แล้วคือมันจะไม่มีคำถามเลยว่าคนอื่นเขาควรจะปฏิบัติกับเราแบบไหน เพราะว่าเขาก็เห็นเราแล้วว่าเราปฏิบัติกับตัวเองแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะมาปฏิบัติกับเราแย่กว่าที่เราปฏิบัติให้กับตัวเองอะ พี่รู้สึกว่า <laughs> มันแปลก แล้วตัวเราเองอะก็จะรู้สึกว่าเราไม่สามารถยอมรับการปฏิบัติแบบนั้นได้ไปโดยปริยาย เพราะว่าเราไม่ชิน เราชินกับการถูกปฏิบัติดีๆจากตัวเอง แล้วเราจะไปยอมรับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากคนอื่นได้ยังไง คือมันเป็นไปไม่ได้อะ แล้วทุกคนรู้ป่าวว่าการที่เราดูแลตัวเองดีๆ รักตัวเองดีๆ ปฏิบัติกับตัวเองดีๆอะ มันทำให้การที่คนอื่นอะมาปฏิบัติกับเราแย่ๆอะ เราจะรู้สึกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่แปลก มันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ชิน แล้วเราก็จะตัดสิ่งนั้นออกไปได้โดยที่เราไม่รู้สึกเสียดาย หรือว่ารู้สึกเสียใจอะไรเลย เพราะว่าเรารู้ว่าเราสมควรได้รับความรักแบบไหน เรารู้ว่าเราสมควรได้รับความรักที่ดี เรารู้ว่าเราสมควรได้รับความรักที่เราคู่ควร พิวรู้สึกว่ามันแค่นี้เลยสำหรับการที่เรารักตัวเองจริงๆ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมพิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำ ให้ทุกคนคอมเมนต์บอกพิวนะคะ ว่าทุกคนจะเลือกข้อไหนไปลองทำ คือจะเลือกทำหนึ่งข้อ สองข้อหรือสามข้อก็ได้ แต่ว่าพิวอยากให้ทุกคนทำจริงๆนะ ไม่งั้นสิ่งที่ทุกคนฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยมันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าทุกคนฟังอย่างเดียวเราไม่ได้เอาไปทำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีๆกับตัวเอง ตั้งคำถามเชิงบวกกับตัวเอง หรือว่าย้อนกลับไปทำสิ่งที่เราชอบทำในวัยเด็กนะคะ คือจะเป็นข้อไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้ทุกคนเลือกมาทำข้อหนึ่งนะแบบจริงๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวนะคะ พิวมั่นใจว่าทุกคนที่ดูมาถึงตรงเนี้ยสามารถเป็นคนที่รักตัวเองได้ สามารถเป็นคนที่คู่ควรกับความรักดีๆได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย